ขออนุญาตไปที่เฉลยนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลายคนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ไปดูเฉลยครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนสังเกตนิดหนึ่งครับ โจทย์บอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x นะครับ จาก x เท่ากับ x 1ถึง x เท่ากับ x 2ครับ ซึ่ง x 2เท่ากับ x 1บวกกับ delta x ครับ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้กำหนดช่วง x 1กับ x 2มาให้เราครับ แต่โจทย์กำหนดจุดเริ่มต้นครับ หรือจุดอ้างอิงหรือ x 1ไว้ แล้วก็บอกว่า x มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ก็คือโจทย์ข้อนี้กำหนด delta x มาให้เราครับ สังเกตเนาะ กำหนด delta x มาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะหา x 2ครับ โดยใช้สมการนี้ครับ x 2ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ x 1บวกกับ delta x นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น x 2ของเราก็จะเท่ากับนะครับ2บวกกับ delta x ในข้อนี้ก็คือ 3.5 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น x 2ของเราก็จะเท่ากับ 5.5 ครับ นะครับ นี่คือ x บวกกับ delta x ครับ แล้วก็เทียบกับ f ที่ 2 ครับ อาจจะผิดพลาดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ ถ้าโจทย์เปลี่ยนนะครับ บางทีความหมายมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อสอบนักเรียนต้องระวังดีๆว่าเฮ้ยโจทย์มันถามหาอะไรกันแน่นะครับ จะได้ ระวังไปด้วยในตัวนะครับ ต้องระวังเนาะ โอเคนะครับ ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับเด็กๆแบบฝึกหัดที่ 8.1a นะครับ ใครว่างก็ลองไปทำดู ลองดูฟังก์ชันแปลกๆก็ได้ เราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้ตรงไหนนะครับทำไม่ได้ข้อไหนก็ถามแล้วกันนะครับครูคงไม่มอบหมายการบ้านแล้วเนาะ ให้ลองทำข้อนี้ข้อเดียวนะครับ มาต่อกันอีกนิดนึงครับ ถ้าโจทย์มันเป็นประยุกต์ล่ะ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เทียบกับความยาวด้านครับ เอาละ เริ่มมีการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยครับ ของ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ เทียบกับความยาวด้านครับ อันดับแรกครับครูให้ก่อนครับ ให้ x ครับ แทน ความยาวด้านครับ ของรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ และครับ A ครับ แทน พื้นที่ครับ ของรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ ที่ มีความยาว ด้านละ x หน่วยครับ จะได้ครับ จะได้ว่า a ตัวนี้ครับ พื้นที่เนาะ เป็นฟังก์ชันของ x ครับ โดยที่ a ตัวนี้มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน4 x ยกกำลังสองครับ นี่คือสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมครับ root 3ส่วน4ด้านยกกำลังสองถูกไหมครับ เวลาเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ เด็กๆ หลายๆ คนอาจจะไม่ชอบแม้แต่ป.ตรีเองก็ไม่ชอบนะครับ พอมันพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเมื่อกี้มันเป็นแค่ตัวแปร x กับ y เฉยๆเนาะแต่ตอนนี้มันเริ่มนะครับ มีอะไรต่อมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือกำหนด ตัวแปรครับ แทนข้อความเหล่านั้นไว้เลย แล้วดูความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นครับ ครูจะหาพื้นที่ครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ สูตรของมันก็คือรูท3ส่วน4ด้านยกกำลังสองถูกไหมครับครูให้ความยาวด้านเป็น x นั่นหมายความว่า a ของครูก็เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับค่า x ครับ ป้อน x เข้าไปในฟังก์ชันนี้จะได้ค่า f ที่ x ออกมาอยู่ในรูปของ a ซึ่งก็คือพื้นที่ครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าให้เป็น a นะครับ ในขณะที่ความยาวด้านนะครับให้เป็น x ครับ แสดงว่า a เป็นฟังก์ชันของ x ครับ ต่อมาครับ โจทย์ถามหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยครับ ของพื้นที่ครับ เทียบกับความยาวด้านครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะได้ต่อมาก็คือเดลต้า A ครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ครับ หารด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของความยาวด้านครับ ตัวแปรเริ่มหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ มันก็คือฟังก์ชันนะครับ มันเปลี่ยนไปจาก 8 ไปเป็น 10 ถูกไหมครับ ฟังก์ชัน f ที่ 10 ครับ ลบฟังก์ชัน f ที่ 8 ครับ แล้วทั้งหมดหารด้วย10ลบ8ครับ เข้าสู่โหมดเดิมเนาะ f ที่ 10 ครับ ก็คือ รูท3ส่วน4คูณกับ 10 ยกกำลัง2ถูกไหมครับ อย่าลืมว่าฟังก์ชัน f ของเราเนาะ fx ของเรานะครับ ก็คืออยู่ในรูปของ รูท3ส่วน4 x ยกกำลัง2เพราะฉะนั้น f ที่ 10 ครับ ก็จะส่ง 10 ไปที่ รูท3ส่วน4คูณกับ 10 ยกกำลัง2ครับ นี่คือฟังก์ชัน f ที่ 10 ครับ f ที่ 10 ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ ต่อมาครับ f ที่ 8 ครับ f ที่ 8 ก็จะอยู่ในรูปของรูท3ส่วน4คูณกับ 8 ยกกำลัง2ครับ เพราะฉะนั้น f ที่ 8 ของครูก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทั้งหมดครับหารด้วย 2 ครับ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนของการคำนวณเฉยๆเนาะ ครูดึงรูท3ส่วน4ออกมานะครับ10ยกกำลัง2ลบ8ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็หารด้วย2เนาะมันก็จะกลายเป็นรูท3ส่วน8ถูกไหมครับ อันนี้เป็นเทคนิคของการคำนวณเฉยๆนะครับ เอาที่เราถนัดได้เลยนะครับ จากนั้นครับครูก็ลองแยก factor ของพหุนามที่อยู่ทางด้านขวาครับ รูท3ส่วน8เนาะ10กำลัง2ลบ8กำลัง2มันก็คือ10บวก8คูณกับ10ลบ8ถูกไหมครับ10บวก8คือ18ถูกไหมครับ แล้วก็10ลบ8ก็คือ2ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นมันก็ตัดกับข้างล่างได้เนาะ อันนี้2 1 2 2 4 8ถูกไหมครับ18กับ4ครับตัด2ได้อีกเนาะ2 9 18ครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็น9ส่วน2 9รูท3ส่วน2ครับ ดังนั้นครับ อัตราการเปลี่ยนแปลง ของพื้นที่ครับ ของรูป สามเหลี่ยม ด้านเท่า เทียบกับ ความยาวด้านครับ อันนี้ครูสรุปยาวนิดนึงนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ9รูท3ส่วน2นะครับ ตารางเซนติเมตรครับ ต่อ เซนติเมตรครับ แล้วครูก็ไม่ตัดหน่วยด้วยนะลูก นะครับเพราะว่าหน่วยในที่นี้มันมีความหมายของมันถูกไหมครับเราจะมาตอบว่าเอ้ยมันเท่ากับ9รูท3ส่วน2เซนติเมตรไม่ใช่นะครับเราจะไม่ตัดแบบนั้นเนาะเราก็บอกว่ามันคือตารางเซนติเมตรต่อเซนติเมตรไปเลยนะครับนี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของหน่วยด้านบนนะครับซึ่งเป็นหน่วยพื้นที่เนาะต่อหน่วยด้านล่างซึ่งเป็นหน่วยที่ เป็นหน่วยของความยาวด้านนะครับ มีคำถามอะไรในข้อนี้ไหมครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับของปริมาณ2ปริมาณเนาะเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นรูปของตัวแปร y กับ x นะครับซึ่ง y อยู่ในรูปของ fx นะครับ y เป็นฟังก์ชันของ x นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณ2ปริมาณใดๆก็สามารถดูอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ2ปริมาณที่เกี่ยวข้องกันได้ครับอย่างตัวอย่างนี้ครับเราจะพบว่า2อย่างนี้นะครับเป็นตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเป็นผลมาจากนะครับความยาวด้านครับนั่นหมายความว่าพอเราใส่ความยาวด้านเข้าไปเราจะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งแต่ละความยาวด้านก็จะให้พื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าขึ้นอยู่กับความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนั้นเอง นะครับ ลองมาดูข้อที่2ครับข้อ B ครับ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยครับอีกแล้ว หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยครับ ของปริมาตรของกรวยกลมครับ ปริมาตรครับ เทียบกับรัศมีของฐานครับ รัศมีของฐานนะครับเมื่อกำหนดนะครับให้ความสูงของกรวยกลมคงที่ที่10เซนติเมตรครับ นั่นเลยนึกถึงปริมาตรเนาะ สูตรการหาปริมาตรเนาะ มโนนิดหนึ่งครับสูตรการหาปริมาตรของกรวยกลมครับ v จะเท่ากับ pi r กำลัง2 h นะครับ v จะเท่ากับ pi r กำลัง2 h เนาะซึ่งตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับ v ครับมี2ตัวเห็นไหมลูกคือตัว r กับตัว h นะครับ pi ไม่ใช่นะ pi ไม่ใช่ตัวแปรนะครับ pi เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้น มันกลายเป็นว่าตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ยหาปริมาตรเนี่ยครับ มันมี2ตัวเนี่ย มีตัว r กับตัว h นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ2ตัวแปรเทียบกับอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันจะต้องใช้ความรู้ที่สูงกว่านี้ถูกไหมครับแต่โจทย์ข้อนี้กำหนดมาเพิ่มเติมนิดนึงครับบอกว่าค่า h นะครับฉันไม่สนใจ h ที่อื่นเลยครับสนใจแค่ความยาวฐานพูดง่ายๆไอ้ความยาวของรัศมีฐานก็คือไอ้ฐานตรงนี้ครับมันอาจจะแคบลงกว่านี้หรืออาจจะกว้างกว่านี้ก็ได้ครับแต่ฉันสนใจที่ h ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ10ค่าเดียวครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เปลี่ยนครับ ไม่ใช่ความสูงครับแต่ตัวที่เปลี่ยนคือความยาวของรัศมี นี่นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ2ตัวแปรยังคงมีอยู่ในข้อนี้ครับก็คือปริมาตรของกรวยกลมครับผมให้เป็นตัว v ครับ และก็รัศมีของฐานครับให้เป็นตัว r ครับ <coughs> ดังนั้นครับในโจทย์ข้อนี้ถามหาอัตราการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับโจทย์ข้อนี้ก็คือเราจะได้ว่า v ครับเป็นฟังก์ชันของ r ครับซึ่งนิยามโดย พาย r กำลัง2 h ถูกไหมครับซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกว่า h ของเรานะครับและครับ h ของเราคงที่เท่ากับ10เซนติเมตรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับครูจะได้ว่า v ของครูที่นิยามผ่านฟังก์ชันของ r นั้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ10พายครับ คูณกับ r กำลังสองครับ แค่นี้ครับนี่คือฟังก์ชัน v ซึ่งขึ้นอยู่กับค่า r ครับ ข้อนี้ครูไม่เขียนอธิบายตัวแปรแล้วนะครูเขียนจากโจทย์เลยนะครับไฮไลท์ปื้ดใส่โจทย์ใส่ที่โจทย์ได้เลยนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ครับว่าเรากำลังให้ตัวแปรอะไรแทนด้วยคำคำไหนนะครับอย่าหลุดจากตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นครับจะได้ครับ โจทย์ข้อนี้ถามหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรครับก็คือเดลต้า V ครับ ต่อครับเทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีของฐานครับก็คือเดลต้า R ครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือฟังก์ชันครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไป2ส่วนครับจาก5ไปเป็น 5.4 ครับก็คือ f ที่ 5.4 ลบ f ที่ 5 ครับ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย 5.4 ลบ 5 ครับ อ่ะลองทำเองดูครับใครเสร็จแล้วยกมือครับ ที่เหลือมันเป็นขั้นตอนของการคำนวณเนาะเขียนสรุปให้ชัดเจนนะครับครูขอสรุปแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาชนกันครับ พอนักเรียนเขียนแสดงวิธีทำนะครับครูมีตัวอย่างให้ดู2ข้อเนาะคือข้อ A กับข้อ B นะครับนักเรียนถ้าตัวเองยังไม่มั่นใจในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในความเข้าใจของตัวเองนักเรียนจะเขียนแบบข้อ A แบบละเอียดละเอียดไปเลยก็ได้นะครับหรือใครจะไฮไลท์แล้วก็เขียนกำหนดตัวแปรไว้ที่โจทย์เลยก็ได้นะครับไม่ผิดเนาะ ให้ทั้งคู่แต่นักเรียนต้องเข้าใจสิ่งที่ตัวเองเขียนแค่นั้นเองนะครับ เฉลยนะครับก็คือ104พายหารด้วย3ครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของปริมาตรของกรวยกลมนะครับเทียบกับความยาวรัศมีของฐานนะครับเมื่อความสูงคงที่เลยเนาะเท่ากับ10เซนติเมตรนะครับจะเท่ากับ104พายหารด้วย3ครับลูกบาศก์เซนติเมตรต่อเซนติเมตรครับ ครูไม่ได้ตัดนะครับครูไม่ได้ตัดเนาะเพราะถ้าตัดปุ๊บมันจะกลายเป็นอะไรลูก cm กำลัง3หารด้วย cm มันก็คือ cm กำลัง2ถูกไหมครับ104พายส่วน3ตารางเซนติเมตรเนี่ยเหรอไม่ใช่นะครับตอบแบบนี้เลยนะครับถ้าหน่วยไหนที่มันตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะครับคงที่ไปแบบนี้แหละนะครับ โอเคเวลาที่เหลืออยู่กับการบ้านครับครูอยากให้พวกเราฝึกนิดนึงนะครับเพราะว่าโจทย์มันค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เยอะอยู่นะครับไปที่แบบฝึกหัดที่ 8.1b ครับวันนี้การบ้านอาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่นักเรียนสามารถเอาโจทย์ ทำไงอ่ะก็คือสามารถ ตัดโจทย์แปะได้เลยนะครับมีอยู่3ข้อนะครับที่ครูอยากให้ไปทำก็คือข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4ครับ 3ข้อนะครับลองไปเขียนดูว่า เราเข้าใจสิ่งที่เรียนมาวันนี้ไหมนะครับจากแค่2ตัวอย่างนะลูกนะ2ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับลองไปเขียนเองนะครับ ลองไปเขียนตามความเข้าใจของเราว่าเราสามารถทำ3ข้อนี้ได้แบบไม่ติดขัดไหมนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญครับกับการที่ ระหว่างเดลต้า y ส่วนเดลต้า x กับมีลิมิตของเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์แปะอยู่ข้างหน้าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เนี่ยความแตกต่างของมันคืออะไรความหมายของมันคืออะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบพวกนี้ยังไงนะครับครูอยากให้พวกเราลองไปทำดูเนาะ มีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วนักเรียนก็ไปทำ3ข้อนี้มานะครับแล้วก็ อยากให้ทำมาก่อนที่เราจะเรียนวันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้ไปต่อได้วันพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นกันที่เรื่องของอัตราเร็วเฉลี่ยครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์เนาะมันก็จะใช้ความรู้เรื่องพวกนี้แหละครับอัตราเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วขณะเวลาใดๆนะครับซึ่งความหมายของมันใกล้เคียงกันมากเลยแต่ว่าไม่ได้ใกล้กันซะทีเดียวนะครับมันมีอะไรบางอย่างที่ แตกต่างกันอยู่นะครับก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันเนาะโอเคครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ